เบิ่งสภาพหน้าตาพี่น้อง นอนเบิ่งข่าว นอนเบิ่งข่าวอยู่ในโทรศัพท์ใน YouTube เพราะว่าบ้านยายบลบ่ทันมีทีวีพี่น้อง สิเบิ่งข่าวหยังก็ต้องเบิ่งอยู่ในมือถือนะคะ เบิ่งใน YouTube บัดนี้ <laughs> ยายบลสิมาเว้าเรื่อง ข่าวที่ดังและฮอตที่สุดในโซเชียลนะคะ ตอนนี้ก็คงหนีไม่พ้นข่าวลุงพลป้าแต๋นพี่น้องเอ้ยสุดยอดอีหลีนะคะ ว่าบ่ว่าสิเลื่อนโทรศัพท์ไปตรงไหนนะคะ <laughs> จะมีตั้งแต่การนำเสนอข่าวลุงพลป้าแต๋นนะคะ เต็มไปหมดพี่น้องเอ้ย เต็มไปหมดจริงๆนะคะ ไม่ใช่เฉพาะช่องทีวีเท่านั้นนะคะ ช่องของ YouTube นะคะ ตั้งแต่ยายอุบลรู้จักที่ไปทำข่าวอยู่บ้านกกอกนะตอนนี้นะพี่น้อง หลายสิบช่องเลยทีเดียวนะคะ แล้วก็มีหลายๆหลายๆช่องแล้วหลายๆคนด้วยนะคะ ที่ยายอุบลรู้จักแล้วก็โทรมาคุยกับยายอุบลเรื่องพิณเรื่องการสร้างรายได้พร้อมนะคะ แต่ตอนนี้คือที่คนที่เขาโทรมาหายายอุบลน่ะ 2-3 ช่องน่ะ คือตอนนี้คือหลักวิวของเขาอะหลักแสนพี่น้อง หลักแสนทะลุเป้าจริงๆนะคะ ถล่มทลายอีหลีนะคะ อันนี้ก็ขอแสดงความยินดีนะคะ ขอแสดงความยินดีกับยูทูบเบอร์นะคะ ที่ไปทำข่าวนะคะ เกี่ยวกับลุงพลป้าแต๋นนะคะ ที่บ้านกกอก กรณีข่าวของน้องชมพู่นะคะ พี่น้อง เฮ็ดให้หลายๆคนมีรายได้ พี่น้อง มีรายได้แบบใดวะติ มีรายได้ในการทำข่าว ไม่ว่าจะเป็นนักข่าวตามช่องทีวี ช่องดังๆนะคะ ที่เกาะติดข่าว แล้วก็ช่องยูทูบเบอร์นะคะ หลายๆช่องนะคะ ที่ทำคลิปแล้วไม่มียอดวิวนะคะ ไม่มียอดวิว แล้วเพิ่นตั้งหน้าตั้งตานะคะ ไปที่บ้านกกอกนะคะ เพื่อจะไปทำข่าว เพื่อจะไปดูความเป็นมา ไปสัมผัสบรรยากาศจริงๆ ข่าวจริงๆ เกาะติดกระแสแบบถึงหัวกระไดบ้านพี่น้อง ก็ไม่ผิดหวังนะคะ ทุกช่องนะคะ ทุกช่องที่ไปยูทูบเบอร์ <laughs> ไปบ้านกกอกบ่ผิดหวังจักช่องพี่น้อง ยายอุบลติดตามแล้วก็เบิ่งให้นะคะ เบิ่งให้แทบทุกคนแทบทุกช่องเลยทีเดียวพี่น้องจ๋า <laughs> บ่แม่นมีตั้งแต่ของทีวี
เราปลูกผักด้วยความห่วงใยต่อคนกิน
บ่แม่นมีแต่ของทีวีพี่น้อง ยูทูบเบอร์ก็ไปคือกันนะคะหลายๆช่องที่เฮ็ดแล้วยอดวิวเฮ็ดคลิปลงไปบ่มียอดวิวนะคะพอไปเกาะกระแสคำว่าลุงพลป้าแตนนะจะมียอดวิวพุ่งปี๊ด ย่างบ่ได้ก็คือหลักหมื่นน่ะพี่น้องอะย่างบ่ได้ก็คือหลักหมื่น นั่นแหละยายบนถึงเอามา ตั้งหัวข้อคอนเทนต์ว่า คำว่าลุงพลป้าแต๋น ทำให้หลายคนมีรายได้ มีรายได้อีหลีพี่น้อง บ่ว่าจะเป็นพ่อค้าแม่ขายแถวๆนั่นนะคะเพิ่นเอาหยังไปขายก็ขายได้ขายดิบขายดี คนไปเที่ยวคนไปหา FC แฟนคลับของลุงพลของป้าแตนนะคะไปหัวกระไดแบบไม่แห้งเลยทีเดียวนะคะไป มีของไปฝาก นะคะแล้วก็ ขากลับก็มีของฝากจากตรงนั้นคือ หลายๆคนแม่ค้าแถวๆนั้นเนาะเพิ่นมีเป็นหน่อไม้เป็นอิหยังเนาะเพิ่นเอามาขายนะตามที่ยายอุบลเบิ่งอยู่ใน YouTube นะ ขายได้ มีหยังขายเบิดมีหยังขายเกลี้ยงนะคะเพราะว่าคนไปมาหาสู่กับลุงพลไปบ้านกกอกแบบ หัวกระไดไม่แห้งเลยทีเดียวนะคะเพิ่นก็อาจจะมีของฝากติดไม้ติดมือกลับมาหรือว่า คนไปคนมาเนาะเห็นของกินเป็นแต่กินของแนวนั้นแนวนี้เพิ่นเอาไปขาย ถือได้ว่าเป็นตลาดย่อยๆนะคะสร้างรายได้ได้ให้กับหลายคนเลยทีเดียวนะคะพี่น้องหลายคนเลยทีเดียวยายอุบลดีใจนำเพิ่นนะคะพลิกวิกฤตให้เป็นโอกาส พลิกวิกฤตให้เป็นโอกาสอีหลีนะคะ นี่ล่ะ พวกที่ไปเนาะก็บ่ต้องไปว่าเพิ่นดอกว่าเกาะกระแสจั่งซั้นจั่งซี้บ่ต้องไปว่าเพิ่นดอกพี่น้องนะคะไม่ต้องไปดราม่าไม่ต้องไปว่า คือทุกคนมีสิทธิ์นะคะคือทุกคนมีสิทธิ์ไปเยี่ยมแล้วก็ไป นำเสนอข่าว ไปเบิ่งการเป็นอยู่ไปเบิ่ง ว่าเพิ่นเป็นข่าวเนี่ยมันจริงเท็จแค่ใดทุกคนก็อยากไปสัมผัสแบบ ถึงหัวบันไดบ้าน กับเรื่องราวที่มันเป็นจริงแล้วก็ แบบว่าบ่ได้เสพแต่ภายนอกจั่งซี้นะพี่น้อง ไม่ได้เสพแต่ในโซเชียล ไปเห็นเลยไปให้รู้ดำดูดีถือว่าไปเยี่ยมพร้อมอิหยังประมาณนี้เนาะช่องใหญ่ๆนะคะช่องใหญ่ๆที่เพิ่นมี Subscribe หลักแสน เพิ่นไปเพิ่นก็ได้ยอดวิวแทบจะเป็นหลักล้านก็ว่าได้มื้อเดียวสองมื้อยอดวิวทะลุนะคะยอดวิวทะลุเลยนะคะหลักแสนขึ้น แล้วก็ดีใจนำเพิ่นนะคะแล้วก็ สำหรับยูทูบเบอร์เพื่อนของยายอุบลนะคะหลายคนยายอุบลบ่ขอเอ่ยชื่อนะคะไม่ขอเอ่ยชื่อ ไม่ขอเอ่ยชื่อช่องนะคะแสดงความยินดีกับเพิ่นนะคะที่เพิ่นไปทำข่าว ไปเล่าข่าวไปทำข่าวไปเก็บภาพบรรยากาศบ้านกกอกมาให้เฮาได้เบิ่ง ยอดวิวเพิ่นได้นะคะประสบผลสำเร็จมากสำหรับมีรายได้นะคะพี่น้อง ก็ถือว่า เป็นหยังคือจังว่ามีรายได้ยอดวิวได้นะคะยอดวิวได้ก็ต้องมีรายได้สำหรับยูทูบเบอร์เนาะถ้าเอาเฮ็ดคลิปลงไปบ่มียอดวิว ก็ไม่มีรายได้พี่น้องบ่มีรายได้ถึงคุณจะเป็นยูทูบเบอร์ก็จริงนะคะมีโฆษณาเข้าก็จริงแต่ยอดวิวไม่ได้มันก็บ่ได้เงิน แล้วบัดนี้ทุกคนที่ไปไม่ผิดหวังนะคะไปบ้านกกอกไปทำข่าว ว่าแต่มีสื่อลุงพลป้าแต๋น มีเกี่ยวกับข่าวน้องชมพู่ยอดวิวทะลุนะคะทะลุถล่มทลาย เหมือนกับว่าคือทุกคนให้ความสนใจมันเป็นข่าวมันเป็น เขาเอิ้นว่าหยังข่าวฮอตข่าวฮิตมาแรงเลยนะคะตอนนี้เนาะ คือทั่วโลกบ่แม่นว่าแต่ประเทศไทยเด้พี่น้องเพื่อนๆของเฮาที่อยู่ต่างประเทศเพิ่นก็เบิ่งคือกัน เพิ่นก็เบิ่งคือกันข่าวน้องชมพู่นี่นะคะหลายๆคนก็รอลุ้นหลายๆคนก็รอติดตามรอฟังผลสรุปของตำรวจว่า จะจับผู้ใด ที่เป็นฆาตกร เฮาก็ลุ้นเฮาก็รอยายบนนี่คันว่างๆนี่บ่เฮ็ดหยังก็คือนอนนะคะนอนดูพักผ่อนนิดนึงก็เบิ่ง YouTube เบิ่งข่าวพี่น้องเบิ่งข่าว จนมื้อนี้ อดบ่ได้ก็เลย หยิบประเด็น ข่าวลุงพลป้าแต๋นมาเว้าเพราะว่าหยังมาเว้าเพราะว่า คำว่าข่าวลุงพลป้าแต๋นนี่เฮ็ดให้ทุกคนมีเฮ็ดให้หลายๆคนบ่แม่นทุกคนหรอกเนาะเฮ็ดให้หลายๆคน นะคะมีรายได้ ก็ถือว่าพลิกวิกฤตให้เป็นโอกาส นะคะผู้ใดไปทำข่าวผู้ใดไป เยี่ยมหรือว่าไปเกาะกระแสของเพิ่นนี่ยอมรับนะคะว่าความดังกระแสของเพิ่นนี่ ดังแห้งนะคะแซงได้ทุกข่าวเลยตอนนี้นะถือว่าเป็นหนึ่งเลยนะคะเป็นหนึ่งเลยทีเดียวนะคะยืนหนึ่งมา90วันแล้วพี่น้อง100มื้อสมัยเนาะโอ้ แม่นบ่ข่าวน้องชมพู่น่ะเนาะ ปานนี้ยังสรุปบ่ได้นะคะพี่น้องยังสรุปบ่ได้ว่า ไผเป็นฆาตกรตัวจริง นะคะยายบนเบิ่งข่าวลุ้นทุกมื้อทุกมื้อพี่น้องลุ้นทุกมื้อ อีหยังออกหมายจับแล้วจังสันจังซี่ พอเฮามาอ่านเบิ่งมันไม่ใช่มันบ่แม่นเพียงแต่ว่าออกหมายจับแล้วออกหมายจับแล้ว มันเป็นแต่ข่าวแบบข่าวลือข่าวลวงมากกว่านะคะ มันบ่ทันได้เป็นข่าวจริง ที่ถ้าเป็นข่าวจริงๆแล้วเฮาก็เบิ่งในช่องข่าวของทีวีนะคะอันนี้จะ ก็โอเคอยู่นะคะแล้วสำหรับ ช่องข่าวที่เป็นข่าวเด็ดข่าวดังอหย่างประมาณนี้เนาะที่เกาะกระแส อันนี้คือเขาจะเพิ่มเติมมากกว่า คือหาข้อมูลแบบคร่าวๆนะคะ จริงแน่บ่จริงแน่ก็เอามาประติดประต่อแล้วก็มาทำข่าวออกมา เขียนหัวข้อนะคะ เขียนหัวข้อประเด็นข่าวให้แบบมันหนาเข้าไปอ่านน่ะ เฮ้ย สรุปแล้ว จับได้แล้วอหยังประมาณเนี่ย แต่พอเราเข้าไปอ่านแล้วจริงๆ ก็ไม่ใช่นะคะก็ยังรออีกคือเก่า คือทุกมื้อทุกมื้อเบิ่งข่าวน้องชมพู่นี่รอลุ้นตลอดพี่น้องลุ้นมาจนถึงมื้อนี่ล่ะ จนยายอุบลเฮ็ดคลิปนี่ล่ะก็นอนเบิ่งข่าวนี่ล่าสุดออกหมายจับฆาตกรแล้ว โอ้ยพอเขาไปอ่านมันก็บ่ใช่ มันก็บ่ใช่คือเก่าพี่น้องยายอุบลอยากอ่าน อยากมาเบิ่งปุ๊บฆาตกรตัวจริง สมควรได้รับโทษเนาะมันหลายเดือนแล้ว แล้วก็เฮ็ดให้ทุกคนในบ้านกกอกวุ่นวายนะคะ ไม่เป็นอันทำมาหากิน ทุกคนระแวงเหมือนวัวสันหลังว่าอ้าวเราจะเป็นโดนแพะ เราจะเป็นแพะที่โดนจับแบบไม่ได้ทำผิดหรือเปล่า คือทุกคนก็ย้านแม่นบ่แต่ถ้าเขาจับฆาตกรตัวจริงได้จริง ๆ แล้ว ทุกคนอยู่บ้านกกอกเพิ่นก็สิได้สบายใจแม่นบ่ล่ะพี่น้องเพิ่นก็สิได้สบายใจสิได้ทำมาหากินแบบมีความสุขไปนะคะ แล้วก็จังลุงพลป้าแต๋นนะคะ เพิ่นก็เขาเอิ้นว่าหยังนะ มั่นใจ 100%เนาะคือเพิ่นก็บ่ได้ระแวงแล้วนะคะ ตอนนี้ เพิ่นก็มั่นใจในความดี มั่นใจในความเป็นจริงของเพิ่นที่เพิ่นออกมาเว้าที่เพิ่นออกมาเฮ็ดทุกอย่างจากใจจริงของเพิ่นอันนั้นเพิ่นว่านะคะเฮาก็รอเบิ่งไปสำหรับแม่น้องชมพู่นะคะ สังคมโจมตีมากตอนนี้สังคมโจมตีเพราะว่าหยังเพราะว่าเพิ่นให้การให้ปากคำนะคะกับตำรวจก็มีหลายๆหลายๆคำพูดหลายๆประเด็นที่มันเหมือนกับว่าปิดบังอีหยังสักอย่างอีหยังประมาณเนี่ยคนก็เลยโจมตีโซเชียลก็เลยไม่เชื่อใจนะคะ ทุกคนจะโยนความผิดไปที่พ่อกับแม่มากกว่า แต่ว่าเพิ่นก็ยังยืนยันนะคะ เพิ่นก็ยืนยันความบริสุทธิ์นะคะ ไม่มีแม่คนไหนที่ไม่รักลูกนะคะ ไม่มีแม่คนไหนที่ไม่รักลูกเลยเพิ่นเป็นครอบครัวเป็นฝ่ายสูญเสียนะคะ ทุกคนน่าจะให้ความเห็นใจน่าจะให้ความสงสารอีหยังประมาณนี้เนาะเพิ่นก็ออกมาเว้าแล้วก็ที่สังคมโจมตีเพิ่นหลายตอนนี้ก็คือย้อนเพิ่นมาสงสัยลุงพลนั่นล่ะพี่น้องมันถึงได้เป็นประเด็นดราม่ากันจนมาถึงจวดทุกมื้อนี้แบบมองหน้ากันบ่ติดอะมองหน้ากันบ่ติด แต่ทุกคนก็คือเห็นใจในความจริงใจในความดีของลุงพลป้าแต๋นนะคะ ที่มีต่อน้อง ก็เลยเฮ็ดให้ FC แฟนคลับ คนในโซเชียลนะคะหลั่งไหลเทคะแนนความสงสารความเห็นใจไปที่ลุงพลกับป้าแต๋น แล้วก็เป็นต้นเหตุที่ให้กับทุกคนเข้าไปเกาะกระแส ตอนนี้เกาะกระแสถือว่าเกาะกระแสลุงพลเลยทีเดียวนะคะ เอาเดี๋ยวยังไงเยบนจะเบิ่งอีกแล้วก็จะมาเว้าอีกคือเก่าเหรอพี่น้องเพราะมันลุ้นลุ้นลุ้นมื้อต่อมื้ออีหลีพี่น้อง ลุ้นมื้อต่อมื้ออีหลีว่าผลสรุปแล้วที่ตำรวจว่าออกหมายจับหมายจับน่ะ จับจริงไหม หรือมันมีตั้งแต่ข่าวลือ พวกที่ว่าข่าวเด็ดข่าวดังเกาะกระแส หาตั้งแต่ข่าวมาเอายอดวิวนะคะยายอุบลก็รอลุ้นรอเบิงนะคะ หลายๆคนก็รอลุ้นคือยายอุบลเลยล่ะ แล้วมีอีหยังเขาจังมาวิจารณ์กันไหมพี่น้องยังค่อยมาวิจารณ์วิจัยกันอีกเนาะโอ้เกาะกระแส สุดยอดดังดังเป็นพลุแตกเลยแต่ละคนนะคะ ดีใจกับยูทูบเบอร์ที่เดินทางข้ามน้ำข้ามทะเลข้ามภูเขาไปที่บ้านกกอก <laughs> พี่น้องประสบผลสำเร็จทุกช่อง ดีใจด้วยค่ะ <laughs> เดี๋ยวพ้อกันใหม่ในคลิปหน้าพี่น้องยายอุบลจะมาวิจารณ์เรื่องนี้ล่ะนะคะ เรื่องที่เพิ่นไปเกาะกระแสแล้วก็มีข่าวอีหยังอีหยังนี่ล่ะเดี๋ยวเราจั่งค่อยเว้ากันอีกต่อนะคะพี่น้องยายอุบลนอนเบิ่งข่าวจนตาตุบตาบวมหมดแล้วพี่น้องจ๋าตาลอย <laughs> สวัสดีจ้าสุผู้สุคนจ้า